เอาละฮะ สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะผมและในตอนนี้คุณก็อยู่กันในรายการเกมมือถือ เดอะซีรี่ย์ ซีซั่นสอง เป็นรายการที่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเกมมือถือให้คุณผู้ชมได้รับชม และในวันนี้นะเรามาเล่นเกม nonstop knight นะครับผม ซึ่งอันนี้เป็นภาคแรกนะ เกมนี้มี สอง ภาคนะผม ซึ่งผมจะเล่นทั้ง สอง ภาคเลยนะฮะ ซึ่งภาคแรกนี้สามารถเล่นออฟไลน์ได้ แต่ภาคสองนี่ผมลองแล้วมันเล่นออฟไลน์ไม่ได้ฮะซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมแนวตั้ง ซึ่งก็น่าสนใจอยู่นะฮะ ซึ่งเนี่ยมันก็ตีให้เรานะฮะ เราทำหน้าที่แค่กด skill นะฮะ นี่เลยฮะ อืม อืม กด skill เท่านั้นนะผม อันนี้มีกล่องวะ เปิดได้ไหม อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ อันนี้ผมเปิดเน็ตเล่นอยู่นี่หว่า โอเค อ่า หากเราดูโฆษณาด้วย ถ้าถ้าคุณมีเน็ตนะ เออ ถ้าแบบว่าคุณมีเน็ตแล้วดูโฆษณาด้วย คุณก็จะได้ตังค์คูณสามอะไรประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าคุณเปิดตอนที่คุณเล่นออฟไลน์ก็ไม่ได้ครับผม โอเค เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็ถือว่าเอาไว้เล่นฆ่าเวลาได้นะฮะ ตังค์ผมมีสอง สองแสนนะ เออ หมดแล้วฮะ หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย damage ผมสองจุดห้าฮะ แล้วทำไมมันขึ้นสามได้ไหมดูดิ เออ มันขึ้นสามได้ เฮ้ย แต่มันตีกราด อ่า โอเค เดี๋ยวผม fight บอสได้แล้ว ซึ่งผมก็เล่น โฆษณาอีกแล้วเหรอ อืม ถ้าเรา เล่นก็จะรำคาญอย่างนี้แหละ แต่ว่าภาคสองไม่มีโฆษณากั้นแบบนี้นะฮะ ไม่มีแน่นอนครับผม ผมมั่นใจเลย แต่ว่าไม่สามารถเล่นออฟไลน์ได้ แค่นั้นแหละ เออ พลังผมเยอะแล้วครับ เออ บอสแค่นี้ จิ๊บจิ๊บ อืม วิอัพเหรอ ได้กล่องมา เฮ้ย อาวุธเดิมปะเนี่ย อาวุธเดิมเหรอ unlock ดิ เออ อาวุธเดิม critical อ๋อ อันนี้ อันนี้มีติด cri ต่างกันแค่ติด cri เท่านั้น อ๋อ อันนี้ เฮ้ย ต่างกันอยู่ อันนี้ไม่มีกรอบทองนะ แต่อันนี้มีกรอบทอง มีดาวเหมือนกันด้วย แต่ว่า ผมจะใช้อันเดิมแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ ขายไปแล้วกันนะ โอเค ได้มาหมื่นห้าก็อัพไป อย่างอื่นก็อัพก่อด้วย ซึ่งอันนี้จริงแล้วมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมขายไปแล้วไง เหลือแค่อันที่ผมใส่เท่านั้นนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นยาครับ เป็น อ่า ของเสริม อ่า ได้ อย่าบอกนะดูโฆษณาอีกแล้ว อันนี้มันจะดูโฆษณา แต่ว่าผม ใกล้ตี ใกล้ได้ตีบอลแล้วว่ะ อีกสามตัวเท่านั้นนะฮะ คิวอีกสามตัว สอง หนึ่ง ศูนย์ โอเค อ้าว มันย้าย map นี่หว่า อ๋อ ต้องสาม map ฮะ สามครั้งเราถึงจะตีบอสได้ครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค งั้นเราเร่งเลยฮะ ไป ซึ่งอันนี้มันจะมีส่วน skill นะ ผมมาไอหน้าตรงนี้นี่หว่า อ่า นี่แหละฮะ นี่ skill แรกนะ มันจะมีพวกอ่า ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่เซียนภาษาอังกฤษซะด้วย <laughs> อันนี้จะเป็นฟอร์นะ เป็น skill น้ำแข็ง อันนี้เป็น potion นะฮะ ซึ่งผมว่าเอาน้ำแข็งน่าจะดีกว่า แต่เลเวลสิบสี่นี่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้อะไร อันนี้เพิ่มระยะ เฮ้ย อันนี้น่าสนใจนะยี่สิบสี่นี้เพิ่มระยะ ส่วนนี้มันจะมีเหมือนกันนะฮะ มีแบบ double แล้วก็ grow นะ ช่วงนี้ร้อนเงินนะ แต่ก็เลยเอาหาตังค์ก่อนนะ กระโดดคือเราจะได้ตังค์มาด้วยนะฮะ อืม อืม เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เมื่อกี้นี่มันกระโดดแล้วมันได้ตังค์ด้วยส่วนนี้ skill Claw นะครับผม เป็นเงาแยกร่างช่วยเราตีนั่นเองนะฮะ damage อาจจะไม่เยอะมากแต่ก็พอได้นะ แต่เสียงมันดังไปฮะ ดังไปหรือเปล่าวะ แต่ผมฟังอยู่ตอนนี้มันดังมากเลยนะ เอ่อ อืม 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 เป็นไงล่ะ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ตังค์เท่าไหร่วะ ห้าพันเหรอ เมื่อกี้ เฮ้ย น่าจะห้าร้อยนะ ไม่ ไม่น่าจะเยอะขนาดนั้น เออ ไป ไป เฮ้ย ตีบอสได้แล้ว เดี๋ยวผมเอา skill ไอ้นี่มาฮะ กระโดดสองครั้งนะครับผม อ่า นี่ อันนี้มียัง อันนี้ยังไม่มี ยังมีแค่ basic เท่านั้น อันนี้ให้แยกร่างได้สองตัว ออร่า มี healing aura ด้วย ก็คือมัน heal ด้วยใช่ไหม ถ้าเราเชิญมา มัน heal ให้เราหรือว่ามัน heal เองวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ เออ ไป นี่ฮะ เนี่ยเห็นไหมฮะ มันสามารถกระโดดได้สองครั้งนะ คูณสอง อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยฮะ อืม อืม อ่า อ้าว โอเค damage เราได้อยู่นะเอ้ย เมื่อกี้ติดเคอรี่เหรอ เมื่อกี้เลือดยังเหลือครึ่งหลอดอยู่นะ เอาเรื่องฮะ เอาเรื่อง โฆษณาอีกปะเนี่ย อย่านะเว้ย เริ่มรำคาญแล้วนะ ตอนนี้ผมเลเวลเจ็ดแล้ว เดี๋ยว ได้กล่องใหม่ละ เลเวลเท่าไหร่นี้ เฮ้ย เอ้ย ใกล้เคียงกันเลยนะ อืม ผมว่าอันที่เราใส่น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ใช่ไหม เอ่อ ใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็บอกผมทีนะ <laughs> ผมก็เพิ่งโหลดมาเล่นได้ไม่กี่ชั่วโมง เออ เอาดิ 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 แยกร่างมา ไป สิบสามคิวงั้นเหรอ แป๊บเดียว แป๊บเดียว ไม่หงไม่หาเงินตังค์มาแล้ว เอาอย่างนี้แหละ เออ เน้นคิวอย่างเดียวนะฮะ อืม ผมว่าผมต้องเอาตังค์อัพก่อนแล้วว่ะ เออ ผมว่าลดเลื่อนมันยดลดลดเยอะเกินไป เออ เวลาเราโดนตีนะฮะ มันจะมี เนี่ย ตัวเลขสีแดงคือตัวเลขที่เราโดน damage นะฮะ บางทีมันจะขึ้นว่า เอ่อ dodge นะครับผม ก็คือเราหลบได้นั่นเองนะ perfect dodge จัดไป อ้าว เปลี่ยนที่โฆษณาอีกไหมเนี่ย ไม่มีนะ ไม่เอานะนะ เอาว่าเราถึงด่านบอสแล้วฮะ บอสชั้นที่ยี่สิบเก้า จัดไป เฮ้ยนี่บอสเหรอ เป็น slime งั้นเหรอ slime อย่างนั้นเหรอ เรากระโดดได้สองครั้ง อ้าว skill มัน cooldown อยู่ฮะ ถึงแม้จะไม่ได้ใช้ mana เหมือนภาคสอง แต่มันมี cooldown อ่า แต่ภาคสองไม่มี cooldown นะ เพียงแต่ว่า mana คุณจะใช้ได้เท่าไหร่เท่านั้น เท่าไหร่เท่านั้นอ๋อ บอสยังไม่หมดเลยเหรอ อ๋อ เราต้องคิว อ๋อ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่บอสนี่หว่า <laughs> ไอ้ slime เมื่อกี้ผมนึกว่าบอสฮะ มันไม่ใช่ เราต้องเก็บลูกน้องมันก่อนนะ ตอนนี้ได้หกตัวแล้ว เหลือหกตัวเท่านั้น เหลือ ขอโทษครับ กดผิด จัดไป อืม ปั่น แยกร่างมา สาม สอง หนึ่ง ตัวสุดท้าย อ่า บอส จัดไป ห้องนี้ปะเนี่ย อย่าบอกนะเปลี่ยนแบบโอเคไม่ได้เปลี่ยนสลามเหมือนเดิมว่ะ สลามเหมือนเดิม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไปเลยเฮ้ย อืมอืม คราวนี้ไม่ติดครีแฮะ เฮ้ย เฮ้ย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 โฆษณาอีกปะเนี่ย ไม่ ผ้าคลุมใหม่อย่างนั้นเหรอ อย่า อ่า next area งั้นเหรอ ก็คือเรา เมื่อกี้ผมผ่านไปแล้วใช่ไหม อ๋อ โอเค <laughs> ก็หมดแล้วด้วย ขอแนะนำนะครับว่าอย่าเปิด เน็ต ในการเล่นนะครับผมสำหรับภาคแรกนะ เออ แต่ภาคสองนี้มันต้องใช้เน็ตแน่นอน แต่ว่าไม่มีโฆษณากวนใจแบบนี้แน่นอนนะฮะ แต่ภาคแรกนี่ก็ปิดเน็ตเล่นเถอะนะ รบกวน มันน่ารำคาญ เออผมอ่านไม่ออกข้ามไปเลยแล้วกันนะฮะ ผมไม่เซียนภาษาอังกฤษจริงๆนะ ขอ ผมยอมรับเลยว่าผมคำไหนบางคำก็พออ่านได้พอรู้เรื่องพอแปลได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าบางคำนี้ก็ไม่รู้จริงๆมืดตึ๊บเลยนะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น <laughs> จริงนะจริง อันนี้จริงเดี๋ยวผมจะไปเรียนเพิ่มเติมอยู่นะ เดี๋ยวจะหาเวลาไปเรียนนะ อุ้ยอุ้ย มาถึงก็โดนล้อมเลยเหรอเนี่ยหืมหืม อ้าว อ๋อ รู้แล้ว รู้แล้ว อันนี้มันโหมดหาตังค์ฮะ เออ อืม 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 ชั้นที่เจ็ดแล้ว ชั้นที่เจ็ด ชั้นที่แปด เฮ้ย ชั้นที่แปดบอสว่ะ เอาลงว่ะ เออ มันมีเวลาจำกัดเลยวะเนี่ย เมื่อกี้เราตีบอส ตีมอนยังไม่หมด เอาหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย มันต้องตีมอนหมดหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่ไหม มอนหมด อ้าว หมดใช่ไหม มันหมดหรือเปล่าวะ น่าจะหมดแหละนะ มันถึงจะไปลงมาด้านล่าง เอาเมื่อกี้ห้องบอสไม่ใช่เหรอวะ แล้วทำไมเราไม่เจอบอสเลยว่าบอสมันตายแล้ว อะไรยังไงวะเนี่ย เริ่มงงอะ อ้าว อ้าว อือฮึ map ฟาร์มอย่างนั้นเหรอ เออ อย่าไอ้นี่มัน อะไรอีก เขาจะสอนอะไรฮะ อ๋อ ภารกิจ โอเค โอเคครับ มันขึ้นเพิ่งขึ้นมาตอนนี้นะฮะ เออ อะไร อ้าว เฮ้ย มีกล่องสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยง เพส ตัวอะไรนี่ มังกร เอ่อ เรา มันอยู่ตรงไหนอะ เอ้า เอ้า มังกรผมอะ เอ้า มันอยู่ไหน อยู่นี่เหรอ ไม่ใช่มังกรเหรอ เป็นตัวนี้เหรอ ที่เราได้ใช่ไหม แล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่ขึ้น เปิดกล่อง เอาไว้ก่อน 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 อ้าว โอเคครับผมนะเกมนี้ก็จะปริมาณนี้แหละนะ ซึ่งรำคาญโฆษณาจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมขอเอาไว้นี่ก่อน เออ ผ้าคลุมนี้มันจะเพิ่ม damage ให้ skill นะ skill เราจะแรงขึ้นนั่นเอง ส่วนไอ้ดาบนี้โจมตีกายภาพอะมันคือการโจมตีในกายภาพ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะโจมตีกายภาพ เพราะว่า skill มันมี ผมว่าผมต้องปิดคลิปแล้วอะนะ ใครชอบเกมนี้ก็หาโหลดได้นะที่ Google Play นะ ชื่อเกมว่า nonstop knight นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมหากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม ไปแล้วรำคาญโฆษณาเหลือเกิน